ท่องคาถาด้วย เอาต้องเอามีเสียงด้วย ขอเสียงหน่อย
มาค่ะเอ้ยครับ
นายนาวุธังเอาไหม
ไปมาครับ
หนังอะไร
หนังยังไม่อยากเห็น
ดงพญาเย็น <laughs> เป็นอะไร เป็นพระเอกหรือเป็น อีกา อีกา
ฮะ
อีกา
ทำไม
อีกาตาดำ เป็นเจ้าการ้องบ่ นายนาวุถัง
นี่เนี่ย
ไปไถนาเธอรถถัง
นี่นะ
เอาท่องคาถาอีกแล้ว ท่องคาถา แอนแอน เอาอีกแล้ว
พ่อพี่แบบซื้อไปให้ร้านเลยจะคือไหม
มันเรียกตาแล้ว หวัดดีหวัดดี สวัสดีสวัสดี โอ้ ตัวนี้มี5ไป นู่น6เลย หวัดดีหวัดดี ตาสวยมาก ตามาดูอะไร
เจ้าดู
น้องหมาแสนซน ขอมือหน่อยขอมือหน่อย มีใครทำได้บ้างมีใครทำได้บ้าง ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ยืนสองขายืนสองขา ยืนสองขายืนสองขา จับจับยืนสองขายืน
น่าจะ มันน่ารักไหม
อ่ะ
ไปหาพ่อไปหา
ยืนสองขา หมาขี้ครับดูหมาขี้ น้องหมาขี้แล้ว น้องหมาไทยไปละ สองคอก
พ่อ มันมีบ้านของมันด้วย มันจะจับพ่อลงจับ พ่ออย่าจับมันนะ
สี่แฮนสี่แฮน สองขาสองขาสองขา สองขาสองขา เออ สองขาสองขา
ว้าว
สองขา
สุงกันสุงกัน
สองขาสองขา
สุงกันแล้ว
ไป บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ ไป สวัสดีครับ